มาแล้วมาแล้ว เอาทางไหนออกไหน มาแล้วครับนี่ครับเซียนโอ๊ตเซียนโอ๊ตอ่า กินกันยาวๆเลยครับมาแล้วครับตึงตังตึงตังมาโลกว่ามา โลกว่า อย่า <laughs> โลกว่า มาแล้ว
กระเสียวครับ
จะถ่ายถ่ายถ่ายรูปนี้ นะครับ